ต้องลองต้องลองครับผมต้องลอง
เอาหมอดีกว่าพวกนี่ชอบวิเคราะห์เก่งๆนี่
วันนี้ได้ลองฮะวันนี้ได้ลองอันนี้เล่าประสบการณ์ของผมกันดีกว่า
เราประสบการณ์หมอแหละ
เพราะว่าทำเริ่มต้นมันก็ผิดๆถูกๆคือ ขายจริงๆเริ่มต้นเนี่ย ไม่ต่างอะไรกับ
นิเวศ
หมอนิเวศ ผมคิดหมดเลยเอ๊ะทำ มาครั้งที่นู้นน่ะผมก็ไปแต่ผมไปนั่งอันเล่นแล้วเห็นต้องจุบน้ำ คือเราคิดว่ามันเป็นปานธรรมดาไม่ได้คิดอะไรจริงๆเหมือนกันคิดว่าอั้นแล้วเดี๋ยวมันรักษาโรคได้ปอดเราจะทำงานดีนั่นคือตั้งต้นเราแค่เป็นจุดประสงค์เดียวจริงๆผมก็เวลาเข้าห้องน้ำผมก็ไปทำแป๊บแล้วก็ท่องให้เสร็จก้าวจบจบแล้ววันนี้อาจารย์สั่งมา ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย 2-3 เดือนนะแต่วันสองวันเนี้ยที่มาทำกับพวกเนี้ยเฮ้ย ท่านบอกว่าเอ้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นนะเราก็เลยเอาละตั้งใจละ วันเมื่อวานก็เริ่มทำเริ่มสังเกตตัวเองแต่วันนี้เริ่มชัด คือหมายว่าพอเริ่มจุ่มแล้วมันบุ้ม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 โอ้โห เฮ้ยเรานึกว่าเรากั้นได้ตอนที่อยู่บนบกผมคิดว่าผมกั้นแล้วน้ำมันจะไม่ปุดเราไม่ต้องใช้น้ำหรอก โอ้โหคิดสารพัด ขำตัวเองอยู่เฮ้ยพอมาลงน้ำเฮ้ยมันปุดตลอดเลย ขำมาบอกเฮ้ยไอ้ที่เราคิดผิดหมดเลยอ่ะมันปรุงแต่งไปไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยคือความคิดของเราความเป็นหมอไงเราคิดว่าเอ้ยได้พลังปอดมาแล้ว นึกว่าจะได้ที่ไหนได้ก็อันนิดเดียวโอ้โหเพราะมันเก่งไงจะลงน้ำเดี๋ยวกลัวเอ้ยพอมันเริ่มปวดใจเสียแล้ว สังขารไปแล้ว คือมันไปแล้วไหมเราก็เริ่มหัวเราะตัวเองเออเว้ยไอ้ที่เราคิดผิดหมดเลย ที่ว่าจะได้พลังเนี่ยมันไม่ใช่ <laughs> คือมันโง่มาตลอดเลย <laughs> คิดว่าจะฉลาด <laughs> มันโง่ ใช่ตรงนี้ผมก็ รอบุ๋มไปพอมันบุ๋มตอนนี้ก็ไอ้ที่แรกก็บุ๋มบุ๋มบุ๋ม ก็ช่วยกันดูอ่ะบุ๋มตก <laughs> คิดตลอดพอมันชัดคาบที่สองเราก็ ผมก็เลยพยายามคือเราสวดให้เร็วก็ผมก็ยังคิดว่าเอ้ยสวดได้จบเร็วๆมันจะได้อั้นไม่ต้องนาน มันจะได้ไม่ปุด คิดไว้เรียบร้อยเลยแล้วผมก็ลงไปเราก็รีบสวดปุ๊บเอ้ยใช้ได้ ไม่ได้เรียนรู้อะไรหรอกเอาให้มันจบจะได้ไม่ปุด ก็มีวิธีของเราฮะเราก็คิดของเราไปเรื่อยมันก็สังขารหมดอะอาจารย์ เราทำหมดเลยอะไรที่แบบเฮ้ยเรียนรู้อ่ะ พอชักทำ ขาที่จุ่มอีกทีมันชักมันเริ่มนิ่งไง ความปรุงแต่งก็เลยไอ้เรื่องบุ๋มก็เลยหมดภาวะไปไม่ปรุงละตัดออกไปได้มันเริ่มนิ่งคราวนี้ มันจะปุดนิดหน่อยตอนแรกเราก็เริ่มรู้แล้วเอ้ยมันปุดนิดหน่อยคราวนี้เรายอมมัน เราก็เลยชักรู้จักมันละไอ้ตัวนี้เราไม่ปรุงละ เราเริ่มรู้มันรู้จักมันเราก็ไม่ปรุงเราก็ ดำต่อไป คราวนี้พอมันเริ่มสวดนิ่งๆปั๊บ แต่เราก็จะสวดได้เร็วแต่บางครั้งมันก็มีปุดนะพอเรารู้ปุดเรารู้ปั๊บก็จบละ คราวนี้เรารู้อ๋อมันแค่รู้เฉยคราวนี้เราก็ดูมันต่อไปเราก็อั้นไปเรื่อยๆแล้วก็สวดจบแต่พอดีพอสวดจบเร็วเนี่ยคราวนี้เราไม่พะวงเรื่องที่มันจะปุดละมันชักน้อยลง เหมือนกับว่าเราชำนาญขึ้นที่อยู่ในน้ำความพะวงเรื่องสังขารที่จะปรุงเรื่องปุดเนี่ยเริ่มตัดออกไปได้ละ แต่มันมีเวลาเหลือแล้วตอนนี้เพราะว่าเราสวดเร็วหนึ่งจบ อาจารย์บอกว่าสวดจบเดียวใช่ไหมแล้วเราก็ขึ้น ตอนนี้มันมีเวลาเอ๊ะเราก็คราวนี้ก็เลยลากยาวต่อไปเอาบท คือบทเดียวแต่ซ้อน ผมก็สวดต่อไปวนอีกรอบพอสวดไปเรื่อยๆให้มันนานขึ้น ก็ตอนนี้ก็วิเคราะห์ละเริ่มมีเวลาวิเคราะห์ละจากไอ้เดิมไปดูแต่ปุด ตอนนี้มาดูตัวใหม่ เราก็ช่างสังเกตเหมือนกันก็คิดของเราไปเรื่อยเฮ้ยรอบสองนี่มันเข้าท่าไม่ปุดเลย มันเริ่มนิ่งเฮ้ย อันนี้น่าจะถูกละ เริ่มวิเคราะห์เลย มันมีเวลาวิเคราะห์เยอะแล้วตอนนี้มันชำนาญเริ่มลึกขึ้นแล้วมันเริ่มอั้นได้นานขึ้นนะอาจารย์หมายถึงว่าเรารู้สึกชำนาญเราไม่พะวงพอมันเริ่มนานขึ้นเนี่ย คราวนี้มันนิ่งขึ้นละพอนิ่งขึ้นปั๊บ เราก็ไปเห็นไอ้ตัวที่เรากำลังวิเคราะห์ละ ไอ้ผู้รู้เนี่ยมันเริ่มทำงานจริงๆละตอนนี้มันไม่ไฟไอ้ตัวอื่นตอนนี้แหละไอ้ตัวเนี้ยมีเวลาเหลือแล้วมันก็จะเริ่มนิ่งนิ่งมีเวลาเหลือก็จะเห็นความนิ่งแล้วมันกลายเป็นได้นานขึ้นจริงๆแบบที่หมอเขาพูดอ่ะ มันกลายเป็นนิ่งนานแล้วตรงนี้เราเห็นมันเราก็นิ่งแล้วมันห่างไปจริงๆ มันกลายเป็นว่าเฮ้ย เนี่ยที่หลวงปู่เทศบอกว่าใจแท้เป็นอย่างเงี้ย เราก็วิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็จบแล้วก็ดูเข้าไปเฉยๆตอนนี้เริ่มเข้าใจ แล้วมันก็นิ่ง ก็ดูเข้าไปเฉยๆก็รู้ ได้แค่รู้จริงๆแล้วก็ไปจนอั้นพอดีคุยกับคุณอาทิตย์บอกว่าอาจารย์บอกว่าไอ้ช่วงปลายๆสำคัญต้องอั้นให้นานที่สุดจะได้มีพลังงาน มันจะได้ปานจะได้แกร่งโอ้เราก็รู้โอ้มันนิ่งอย่างเงี้ยยิ่งนิ่งนานเท่าไหร่มันกลายเป็นลากยาวได้นานขึ้นเรื่อยๆเพราะเราไม่พะวงอะไรอีกละ เราคิดว่าเราจะได้ตัวพลังมาละ แต่มีตัวนี้ที่คิดว่าจะได้พลังมาละ มันก็ยังคิดอยู่ไงมันทำเพราะว่าเอ้ยจุดประสงค์จะทำเพื่อปราณไง เราก็ได้ไป แต่ว่าตรงนี้ได้เรียนรู้ว่าออกมันได้ปราณจริงมันนิ่ง แต่ว่าก็ได้ไอ้ตัวรู้ที่มันรู้แล้วก็สงบก็เข้าใจแค่รู้แล้วมันก็ยาวไปเรื่อยๆแล้วก็ที่จะพ้นลมหายใจจะคล้ายๆของคุณหมอที่เขาวิเคราะห์ในตอนท้ายว่าเฮ้ยอ๋อเนี่ย ถ้ารู้เขารู้แบบนี้พอวิเคราะห์เสร็จก็จบก็รู้อย่างเดียว พอรู้นี่ถึงบอกโอ้โหนี่มัน ประมาทไม่ได้เลยที่อาจารย์ให้ทำมานะเข้าใจผิดหมดเลย ตอนแรกดูว่าได้แค่ ไอ้อั้นลมหายใจก็ได้ปานจะได้รักษาโรคสองปอดขยายดี โอ้ไอ้ดีมันพี่คุณหมอบอก ได้หมดอะทั้งปราณทั้ง ความรู้ความเข้าใจไอ้ตัวรู้ของหลวงปู่เทศก็พูดมาทุกทีก็ทำนะแต่ผมทำสั้นๆแล้วก็ดูไม่มีอะไรก็ใจ แต่นี้มันเหมือนมีเวลาที่จะดูเขาเห็นในข้างทางที่เราวิเคราะห์แต่ละตัวมา สังขารหมดเลย พอเริ่มรู้เขารู้อย่างเดียวก็รู้ไปเรื่อยๆก็ไอ้ที่รู้ก็หายไปตอนที่นิ่งสงบเนี่ยก็อยู่กับรู้แต่มันก็ไม่มีความพิจารณาแล้วพอเราเข้าใจแล้วว่า มันแค่รู้ตัวเราที่รู้ก็ไม่มีจริงเพราะมันไม่มีเวลาไปคิดว่าเรารู้หรอกครับเพราะมันได้แค่รู้จริงๆเพราะตัวนี้น่าจะเป็นตัวจุดที่บอกว่าทุกคนถ้าเห็นตรงนี้ก็ดีพอจะได้ไม่ต้องไปหา เอาสังขารไปหามันมันก็จะเข้าใจผิดเพราะเราได้แค่รู้ ตรงนี้ผมว่าเห็นด้วยนะทุกคนน่าจะฝึกตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้เป็นบทที่จะต้อง มาเป็นบทหนึ่งในการเรียนเลยผมว่างั้น จริงๆฮะเพราะนี้ผมเห็นด้วยตรงนี้เพราะว่า เราประมาทกันมากเลยว่าไอ้แค่บทแค่เนี้ย มันไม่น่ามีอะไรเลยอะ <laughs> ทำขึ้นมาโอ้โหเฮ้ยมันยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย คล้ายๆที่คุณหมอเราก็บางทีบางครั้งเราคิดง่ายๆไง แต่จริงๆมันละเอียดกว่านั้นเยอะ <laughs> แต่คำตัวเองอยู่อ่ะก็โอเคอันนี้จะแนวคล้ายๆนักวิเคราะห์ <laughs> ครับ
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะกราบครูบาเจ้าค่ะกราบขอโอกาสท่านคุณหมอ หนูประมาทจริงๆวันนี้ที่ฟังธรรมมารู้สึกว่า เราคิดว่าการท่อง พลังลมปราณเนี่ยช่วยแค่ปอด อยู่ที่บ้านก็ทำไม่รู้เลยว่ามันรั่ว แต่พอมาจุ่มน้ำเพิ่งมาครั้งนี้ที่นี่เขาบอกจุ่มน้ำเราก็อ้าวจุ่มน้ำเราก็ไปจุ่ม ไม่ได้คิด
ถ้าจุ่มน้ำนี่หมายถึงอะไรที่คนฟังไม่รู้เรื่องจุ่มน้ำคือเอาหน้า
ก็เขาบอกให้เอากะละมังไปจุ่มหน้าแล้วก็
จุ่มน้ำให้เรา
เอาหน้าจุ่มน้ำแล้วก็ท่องพลังลมปราณ หนูทำที่บ้านหนูก็คิดว่าลมหนูไม่รั่วเลยหนูก็มั่นใจว่าเนี่ยคือความประมาทจริงๆ แล้ว เรามั่นใจในตัวแล้วว่าเราทำถูกและไม่ลมรั่ว มันได้ผลแล้วนี่แหละเราอยู่กับ เป็นธรรม แต่จริงๆโหมันละเอียดจริงๆ จากเมื่อวานกับวันนี้แตกต่างกันสิ้นเชิงเลย พอดีมาฟังคุณหมอเนี่ยโหมัน ทะลุเลย เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอ่ะจุ่มจุ่มจุ่มก็ท่องไปเนี่ยมันหลง รวมก็รั่วตลอดเอาฟังคนนั้นก็บอกก็กำลังมาอูแล้วก็ออกไปอยู่กับกะละมังเขาเนี่ย เขาบอกว่าเขาสามจบแล้วเขาเนี่ยเธอนั่งสิเธอยืนมันก็หลงไปอย่างนี้เลย
ครูเยอะครูเยอะ
แล้วเราก็ท่องท่องท่องเราก็อยู่กับตัวเราอัตตาตัวเรามันก็ขึ้นแต่ไม่รู้เรื่องเมื่อวานมันก็จบแบบนั้นแต่พอวันนี้เนี่ยมาทำเนี่ย ตอนท่องสวดมนต์เนี่ยครั้งแรก ลมมันรั่วใช่ไหมคะหนูก็ท่องพอลมมันหายรั่วเราก็เริ่มท่อง ท่องเสร็จ ผิดถูกมั่งก็ไม่เป็นไรมันเห็นคนนั้นคนนี้จิตมันก็ไม่ค่อยไหลออกแล้วจากบทที่1 3แล้วบทที่2พอบทที่3เนี่ยพุทโธผ้าหลังเนี่ย พอมันอยู่กับรู้ หนูยังไม่รู้สึกตัวเลยว่านี่คือรู้นะ พอดีว่ามันอยู่กับใจอ่ะหลวงตามันเป็นสมาธิเลยอ่ะ มันท่อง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 จน3รอบแล้ว4รอบแล้ว ใจมันจะขาดตรงนี้มันก็เป็นสังขารความ ลมหายใจมันจะขาด แต่มันอยู่กับใจเนี้ยมันไปเลย แต่พอดี ยังไม่ได้พิจารณาว่าแตกต่างไงแต่มัน เห็นว่ามัน คนละอย่าง แล้วพอเราพะวงถึงว่าเราจะกั้นหายใจไม่ได้ มันก็ จบมันก็เป็นสังขารเลยมันมีตัวเรา ขึ้นมาแล้วพอคุณหมออธิบายอีกทีโอ้ชัดมาก แล้ววันนี้ทำ3 รอบ6 รอบ9 รอบก็เลยทำย้อนอีกทีหนึ่ง รอบแรกเนี่ย มันยังหวั่นไหวอยู่ใช่ไหมคะพอรอบ2พอรอบ3เนี่ยมันนิ่งไปเลย มันอยู่กับรู้แล้วมัน ไม่มีอย่างอื่นอ่ะมัน เหมือน มันไม่มีกายตามันไม่มีตัว มันเหมือนวางกายไปเลย เหมือนเราวางตัวมันออกไปเลย
ใช่
ด้วยมันทำมันเอง
ใช่ ใช่
วันนี้ฟังธรรมหลวงตาบอกว่าเราประมาทกับธรรมจริงๆเราไม่ได้อยู่กับรู้จริงๆ
ใช่
ที่ทุกวันเรานึกว่าเราอยู่กับรู้
ใช่
จริงๆเราหลงตลอดเลย
สาธุ
ไม่รู้เลยไอ้จุ่มกะละมังเนี่ย มันยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะตาเดี๋ยวเพิ่งละเอียดตอนที่คุณหมอมาอธิบายด้วยมันเห็นว่า เราเห็นตรงนี้จ้ะ กราบขอบพระคุณหลวงตาเลยเจ้าค่ะที่เตือน
ที่พอดีพี่จันทิมาพูดถึงตอนปล่อยเนี่ยเมื่อกี้คุยกับหลวงก่อนที่จะเข้ามาหลวงตาอธิบายเรื่องที่ลมหายใจเนี่ยครับมันเป็นรูป
ใช่
ส่วนที่คำบริกรรมเนี่ยเป็นนาม เท่ากับเราปล่อยรูปที่เมื่อกี้พี่จันทิมาบอกว่าปล่อยคือปล่อยรูปนาม
มันวางตัว
รูปและนามเนี่ยเมื่อกี้พี่จันทิมาว่าใช้คำว่าวาง
อืม
ปล่อยตัวเนี่ยคือรูปกับนามความนามคือความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันก็ปล่อยไปพร้อมกันรูปกับนาม ที่เป็นขันธ์ห้า ที่มันห่างไปเรื่อยๆปล่อยไป ใจเขาก็ปล่อยไปเหมือนว่าใจเขาปล่อยไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันก็จะได้เข้าใจเลยว่าอ๋อเนี่ยเรียกว่ารูปนามที่เป็นขันธ์ห้า มันแยกออกจากรู้
อืม
ปล่อยเข้าไป เราก็ไม่ใช่เรา ใจก็อยู่กับใจ ตอนจิตสุดท้ายก็
อืม
แบบเนี้ย
โอเคปล่อยมันใจไม่ได้ไปรู้หมอพูดยังไงใจไม่ได้
ใช่
ใช่ใช่ครับไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยครับ
รู้รูปรู้นามรูปคือลมหายใจ
ใช่ คือมันได้แต่รู้ใช่
ตามเราค่อยๆลง ค่อยๆห่างออกไปหมอพูดอธิบายตรงนี้
ใช่ครับ ก็คือ ไม่ใช่ว่าเรา คือใจอ่ะเขาได้แต่รู้ไม่ได้ปล่อยคือใจเขาปล่อยไม่ได้อยู่แล้วใจเขาเป็นใจคือใจเขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้รูปก็คือลมหายใจอ่ะลมหายใจนี่คือเปรียบเสมือนรูป
อืม
เขาก็ห่างออกไปห่างออกไปห่างไปเองไม่ใช่ว่าใจมันไปปล่อยนะ
อืม
อันนี้เขาต้องเข้าใจครับได้ใจก็ได้แต่รู้ว่าไอ้เนี่ยห่างไปแล้วนะห่างไปแล้วห่างไปแล้วเหมือนที่ถ้าจำบทที่หลวงตาเคยเทศอ่ะ
อืม
มันจะมีความว่า มันห่างไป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 ก็ได้แต่รู้ห่างไปห่างไปห่างไป
อืม
ไม่ใช่เราปล่อยเขาห่างไม่ใช่เราได้แต่รู้ว่าเขาห่างไปห่างไป
อืม
จิตเราจะขาดแล้วถ้าจำหลวงตาแล้วบอกเราจะขาดแล้วจะขาดแล้วจะขาดแล้วเนี่ยหลวงตาเคยพูดเนี่ยรูปลมหายใจจะขาดจะขาดคือรูปมันจะสลายไปแล้วส่วนนามด้วยความคิดนึกคิดปรุงแต่งที่เราสวดอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆเบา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 ความคิดมันก็น้อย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 
ใช่
ไป
เพราะมัน
ก็เหลือแต่ใจ
ไม่ได้กังวลกับบทสวดเลย
ใช่
มันไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
มันไม่ได้นี่เลย
ใช่ ก็นะแบบประมาณอย่างนั้นนะครับคือรูปกับนามที่หลวงตาอธิบายคือรู้รูปนามที่กำลังจะ
ค่ะ
สลายไปเพราะรูปนามตัวเนี้ยที่ต้องสลายไปถูกไหม
ถูก ได้เห็นประโยชน์มากเลยเจ้าค่ะกับพลังลมปราณในวันนี้
ใช่ ทำให้เราเข้าใจกระบวนการ ที่หลวงตาสอน
เพราะว่าที่ท่องมาเป็นเดือนๆนี้ไม่ได้อะไรเลย มันฟรีเลยอ่ะมันรู้สึกว่ามัน
ไม่ฟรีไม่ฟรี หลวงตาบอกว่าเราต้องเรียนพลาดก่อน ไม่พลาดแล้วจะ ที่ถูกเราจะไม่รู้ว่าที่ถูกเป็นยังไงต้องเรียนที่พลาด ที่ผ่านมาเนี่ยคือความพลาดใช่ไหมเราเรียนรู้จากความผิดพลาดไง
ใช่
พี่จันจะมาถึงรู้ว่าไอเนี้ยมันแตกต่างกัน
ใช่
แต่ถ้ามาปุ๊บจะเป็นมารู้เลยเนี่ยโอกาสหลงนี่สูงมากนะ <laughs> ต้องหลงก่อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะเผื่อคนอื่นจะแชร์
ค่ะนมัสการหลวงตาพี่หมอค่ะ คือไม่เคยจุ่มในกะละมังอย่างนี้มาก่อนแต่ว่าทำปราณนะคะคือทำปราณแบบคิดแบบเราคิดแบบคล้ายๆกับพี่หมอคิดอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันเป็นแบบไทเก๊กแต่คิดว่ามันได้ผลก็เลยทำแต่คงจะมีรั่วนี่แหละแต่ขนาดที่ว่ารั่วเนี่ยเราทำมา 2-3 เดือนเนี่ยนะ หลังกลับไปจากหลวงตาเนี่ยมันก็โอเคเหมือนเราตรวจคนไข้เด็กเนี่ยเราไม่เป็นหวัดเลยแต่ทีนี้พอมาทำที่นี่พอเริ่มเมื่อวานเนี่ยเราเริ่มจุ่มกะละมังครั้งแรก เมื่อวานเนี่ยเราทำด้วยอัตราแน่นอนเลยเหมือนตัวเราเข้าไปทำทั้งตัวเลยพอเริ่มสูดหายใจ พอเงี้ยปุ๊บโหลงนี่เรากำลังจะทำให้มัน พอสูดปุ๊บเรามีเวลาอั้นใช่ไหมมันเหมือนเวลาเรามีจำกัดเราจะต้องทำให้ได้นานๆทำให้ได้หลายๆจบคือความคิดของเราว่ายิ่งอั้นนานๆเนี่ยคือลมที่มันอย่างเงี้ยความคิดของหมอมันว่า เยอะๆมันจะแบบแผ่ออกไปทางคล้ายๆเงี้ยชี้ออกไปทุกๆนู ทำแบบเร่งโอ้โหดีใจครั้งแรกทำได้แค่หนึ่งคาบครึ่งนะคะหนึ่งคาบครึ่งแล้วโผล่ขึ้นมาแต่ว่าระหว่างทำเนี่ย มันความคิดอะไรไม่มีมันอยู่กับลมแต่ว่าทำด้วยความไม่ตัณหา อยากให้มันเร็วๆๆๆเพื่อที่จะให้ได้เยอะๆก็โอเคดีแล้วพอรอบที่สองรอบที่สามโอ้โหมันทำได้สองรอบแต่ว่าใหม่ๆก็รั่วแต่พอทำตอนหลังๆเนี่ยไม่รั่วแต่ว่าทำแล้วถามว่าได้อะไรอึดอัด อึดอัดมันไม่สบาย แต่พอมารอบหลังๆเนี่ยพอเริ่มเข้าใจมากขึ้นเนี่ยคือพอเราจุ่มไปปุ๊บเนี่ยพอเริ่มด้วยสังขารตัณหาลงไปเนี่ยมันจะบุ๋งเลยคือลมรั่วจิตรั่วลมรั่วเพราะจิตมันปรุงตั้งแต่แรกแหละพอลงไปเนี่ยมันบุ๋งบุ๋งเราก็รู้แล้วอ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้เราก็จุ่มลงไปก่อนปล่อยให้มันบุ๋งไปก่อนคือมันพอสักพักจิตมันสงบแหละคือมันนิ่งแล้วมันเงียบแล้วเรารู้ว่าอ๋อนี่มันสงบแล้วพอเริ่มสงบเราค่อยเริ่มพุทธานุภาเวนะคือเราก็แต่เนี้ย มันก็จะสบายแล้วคือมันทำด้วยความผ่อนคลายแต่ รอบแรกๆเนี่ยมันจะแบบทำด้วยความแบบอยากให้มันเร็วๆให้มันเสร็จๆให้มันนานๆพอทำไปสักพักเนี่ยพอมันเริ่มสงบเราก็ พอมันนิ่งเสร็จเราก็ท่องพุทธานุภาเวนะ และแต่พอไปที่มันจริงๆเราตั้งใจจะสวดบทที่หนึ่งแต่ไม่รู้ใครสวดมันเป็นบทที่สอง แต่มันไม่มีความกังวลแต่มาดูดีมันบทไหนก็ช่างมันเลยไม่รู้ใครสวดนะคะ ไปเงี้ยมันก็นิ่งของมันไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีมันคล้ายๆกับพี่หมอแต่พี่หมอไปยาวใช่ไหมคะแต่ของหนูเนี่ยมันจะแค่ยืดไปสักพักนึงแต่มันนิ่งนะเงียบตรงนี้มันเงียบสงบนิ่งแต่ว่าพอไปนิดนึงมาแล้วเหมือนอย่างพี่บอกนิดนึงก็ไม่ได้ใช่ไหมสังขารมันเข้ามาโยนโยนพอก่อนแล้วกัน เหมือนว่าอันไม่ใช่อันครั้งที่แล้วมันไม่โอเคครั้งนี้มันคล้ายๆเดี๋ยวเอาใหม่ คือสังขารก็จะเริ่มเข้ามาตรงนี้เราก็รู้แล้วเราก็เอาหัวขึ้นมา อย่างเงี้ยเหมือนกับมันเพิ่งเริ่มจุ่มน้ำอะค่ะพี่หมอ ก็เลยคิดว่ามันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันทำผิดมา วันแรกเนี่ยทำไม่ถูกเลยพอมาเงี้ยพอจุ่มลงไปปุ๊บปล่อยให้มันบุ๋งไปก่อนพักๆมันจะนิ่งมันจะเงียบจิตมันสงบแหละพอจิตมันสงบเราค่อยเริ่มท่องเพราะเรากลัวเหมือนกับว่าเวลาที่เราลงไปเนี่ยเราไม่รีบท่องเวลาที่เราอั้นเนี่ยเราไม่เคยว่ายน้ำเราว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยเราไปแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะท่องได้ครึ่งบทเราก็ต้องจะจบแล้วลงไปปุ๊บท่องเลยบางทีท่องก่อน พอท่องก่อนแล้วก็ลงพอลงปุ๊บมันบุ๋งแล้วเพราะว่าสังขารปรุงแต่งจิตรั่วลมรั่วหมดเลยมันเป็นลักษณะเหมือนมีเราเข้าไป 100% เลยพอนี้เราก็มาดูแล้วมันไม่เห็นได้เลยมันได้ความอึดอัด แล้วพอเราทำไปมันไม่ใช่แล้วเราก็ลองผิดลองถูกจุ่มไปจุ่มมาเงี้ยเกือบชั่วโมงหนึ่งก็ทำก็สนุกดี ไม่เคยเล่นแบบนี้ ก็ได้ความรู้ได้บทเรียนพอพี่หมอมาพูดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นจริงๆตรงนั้นน่ะมันนิ่ง แต่ว่าพอจบบทพอดีจะเรียนถามเรื่องพอจบบทหนึ่งบทไปแล้ว ตรงนี้มันจะมีเวลาเหลือแล้วธรรมดาเราจะไม่มีเวลาเหลือเลยพอมีเวลาเหลือเราไม่สวดบทต่อไปแล้วก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละแต่ว่าอั้นไว้คืออั้นไว้ให้นานที่สุดเหมือนกันเนี้ย มันอีกสัก5 วิ 10 วิไม่แน่ใจมันก็ไปของมันเรื่อยๆเราไม่ได้คิดว่ามันจะยังไงพอไปถึงมันจะไม่ไหวแล้ว มันพอก่อนแล้วเราก็เอาขึ้นมา คือเดี๋ยวพอเราทำไปนานๆเนี่ยมันจะมีสังขารเข้ามาแล้วมันเหมือนอยากจะทำให้มันนานๆอีกก็เลยทีละนิดนึงเหมือนกับ หยวนหยวนอย่างเงี้ยแต่อย่างพี่หมอบอกไม่ได้นิดนึงก็คือสังขาร คือเหมือน ยอมไม่ได้ที่พี่หมอพูดตอนแรกเหมือนเรายอมให้สังขารมันเกิดขึ้นมันก็คือสังขาร
คือไม่ใช่ตรงนี้อาจจะ <coughs> นิดนึงก็คือไม่ใช่ว่ายอมให้สังขารเกิดขึ้นไม่ได้นะครับคือเวลาสังขารเกิดขึ้นอ่ะเรารู้ แต่ถ้าเราไม่ยอมให้สังขารเกิดเลยเนี่ยไม่ตัวเราตั้งอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้เราเป็นสังขารแต่ต้นเลย ต้นทางนั้นเราเป็นสังขารแต่ปกติธรรมชาติของมันน่ะสังขารต้องคู่กับวิสังขารอยู่แล้วรู้ต้องเกิดคู่กับสังขารอยู่แล้วแต่ว่า รู้ก็เป็นรู้สังขารก็เป็นสังขารแต่ถ้าเราจะไม่ให้มีสังขารเลยนั่นน่ะอันนั้นเราหลงไปเป็นสังขาร
ค่ะอันนี้พูดผิดหมายความว่า มันนิ่งไปแล้วสังขารแทรกแล้วเราเข้าไปเป็นสังขาร เหมือนกับ พอนิ่งเนี่ยเรารู้ว่าตรงนี้มันพอมีสังขารแทรกปุ๊บมีตัวเราเข้าไปแล้ว
ครับ
สังขารเราก็เนี่ยเราไปเป็นสังขารเราไม่ได้ไม่ให้สังขารเกิดสังขารนั้นมันเกิดแล้ว
อ่าครับ
แล้วมีตัวเราเข้าไปแน่นอนมันก็เลยเป็นแบบนี้
อ่าอ่า อ่า
ค่ะคือเหมือนอย่างพี่บอกเนี่ย พอนิดนึงเนี่ยพอมันสังขารแล้วเราไม่รู้เราเข้าไปเป็นมันจบเลย
ใช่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 
มันก็คือ เป็นสังขารปรุงแต่งแหละ
ใช่ใช่ถูก
ก็คาบนั้นก็จบไป
ครับ
แต่อย่างน้อยก็โอเคโอมันเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนได้เรียนรู้แต่แค่แป๊บเดียวของเราได้แค่นี้แต่ของพี่อาจจะได้3 รอบยาว
ไม่ยาวอย่างนั้นหรอกแต่มันมีอันหนึ่งที่เมื่อกี้คุณหมอพูดเลยผมได้ข้อคิดว่าไอ้ช่วงที่เราอึดอัดเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีความมีตัวเกิดขึ้น เราคิดว่าถ้าเราอยู่บนบก ถ้าขณะที่เราอึดอัดน่ะเราไม่ได้เป็นรู้อ่ะมันก็จะเป็นการบ่งบอกว่าณขณะนั้นเราไม่ได้เป็นรู้นะเราเป็นสังขารมันอึดอัดเหมือนกับอยู่ในน้ำอ่ะ เพราะถ้ามันเป็นรู้มันจะสบายสบายแบบรู้แบบสบายสบาย
คือมันผ่อนคลายมากตรงนี้มันเหมือนกับมันเหมือนเราอยู่บนบกเลยแต่เราก็ตุ้งติ้งของเราไปเนี่ยแปลกดีว่ะ
ใช่ ใช่
<laughs> เราไม่เคยลงสระบอกมันก็แต่ตัวเราไม่ได้ลงทั้งตัวไม่กลัวตายมีคนอยู่ข้างๆเขียวเขียวเขาก็เห็นอยู่
เดี๋ยวต้องเอาตัวลงน้ำอีกทีครับตอนลอยตัวในน้ำเนี่ยจะกังวลว่าลอยไม่อยู่
<laughs> ค่ะ
พูดถึงอึบแบบอึบเนี่ยผมตอนแรกผมก็ ตอนก่อนตอนที่ฝึกเนี่ยหลวงตาบอกให้อัดลมแล้วกั้นลมไว้ฮะแล้วก็ลงไปเนี่ย ผมจากประสบการณ์ผมเนาะผมมีความรู้สึกว่าตอนที่เรา ฮึบลุกอย่างเงี้ยเรามีความตั้งใจอ่ะมันมีความตั้งใจอ่ะอันเนี้ยมันเหมือนกับเรามีตัวตั้งแต่แรกเลยตอนหลังผมก็เลยไม่เอาผมก็ เนี่ยหายใจธรรมดาแล้วก็ กั้นลมไว้แล้วก็ลงเลยลงแล้วก็ไปให้นิ่งในนั้นแล้วค่อยไปสวดบทสวดผมว่ามันแตกต่างกันเลยว่าเราไม่ได้คือพออึ๊บนั่นมันจะ เอาว่ารอบเอาแน่เอาแน่
เหมือนพี่หมอเหมือนเราสต็อกออกซิเจนไว้เยอะหน่อย
ใช่ใช่ใช่คือเราขี้โกงอ่ะเรา
ไม่เรามีความรู้เราต้องสต็อกไว้ก่อน
มีตัวเรามีตัวมีเราตัวเรา
เราอาจจะอั้นไม่เยอะ
แต่จริงๆจริงๆมันไม่ต้องสต็อกเราแค่ไหนผมว่ารู้เป็นรู้อ่ะแค่ไหนก็แค่นั้นน่ะ
ค่ะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้แบบมากอะแบบทำได้ก็แค่นิดนึงแต่ว่าเอาน้อยนึงน้อยนึง
แต่ถ้า เอา เอานิดนึงก็เอา
คือให้เป็นกำลังใจ นะคะว่า
แต่สนุกดีสนุกดี
ค่ะสนุกดี
<laughs>